อ่ะทีนี้มาฟังความเห็นของประชาชนที่ฝากไปถึงคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
หลังจากนี้ก็จะเป็นรัฐนาวาที่คุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องเป็นหัวหน้าแล้ว
ขับเคลื่อนไป
ถูกไหมแล้วมันมีหลายอย่างมากๆที่เป็นโจทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินในกระเป๋า
<chuckles> ค่ะ
มันแทบจะไม่มีแล้วเนี่ยการจับจ่ายการใช้เงินทุกวันนี้มันมันลำบากมันกระเบียดกระเสียนมากๆจริงๆของก็แพงค่าแรงก็ยังจะขึ้นอีกมันมีหลายมุมนะ
อืมอา
มุมผู้ประกอบการด้วยนะครับมุมของลูกจ้างมุมของเกษตรกรมุมของคนที่รอเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
เงินน่ะมีไหม
ลงทะเบียนกันไปแล้วด้วยจะได้ไหมอะ
ใช่ไหม จริงๆก็เกลี่ยงบไว้หมดแล้วนะ
ค่ะ
รอแค่ทำคลอดถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยตอนนี้หกมันเหลือแค่อีกสามเดือนก็จะคลอดแล้วสิ้นปีอะ
อั้นต่อไหม?
ไม่ได้แล้วแหละ
ไม่ได้
แต่จะไปต่อได้ไหมหรือจะพอก่อนสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะเป็นสิ่งที่เรารอฟัง
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งพูดในวาระที่มีการแถลงต่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทีนี้เอาในมุมของชาวบ้านอย่างที่ป้าสวัยแม่ค้าที่จังหวัดภูเก็ตบอกว่าใครเป็นนายกฉันไม่ติดเลยขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็พอแล้วอยากจะให้เนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจหน่อยแล้วฝากไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเศรษฐกิจปากท้องเป็นสิ่งสำคัญและอีกอย่างหนึ่งพูดอะไรกับประชาชนตอนหาเสียงไว้พูดและทำให้ได้ด้วยครับ
อืม
อยากให้เขามาทำงานขอให้พัฒนาประเทศชาติ ขอให้เจริญก้าวหน้า ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีค่ะ อย่าให้ข้าวของแพงนะ ให้เห็นใจประชาชนบ้างตาดำๆแค่นี้แหละค่ะ
อืม ก็ชาวบ้านหลายพื้นที่นะ
ที่
จริง ๆนะที่
ใช่อันนี้คือภูเก็ตนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะที่ชลบุรีหน่อยชลบุรีหน่อยฝากเรื่องเดียวกันเลยเศรษฐกิจปากท้อง
<chuckles> เออ มันสำคัญจริง ๆอะ
ใช่ไหมขายของไม่ค่อยดีคนไม่มีเงินก็เลยขายของไม่ค่อยได้ครับ
ค่ะ
ในนามของประชาชนก็อยากจะฝากให้สานต่อเรื่องของเอ่อนายกคนเดิมเรื่องเกี่ยวกับปากท้องของประชาชนน่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากแล้วก็ถามว่าเราในนามของเป็นแม่ค้าเนาะมันเงียบอะค่ะมันเงียบก็อยากจะให้ช่วยฝากเรื่องของตรงนี้ด้วยว่าแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจด้วย
ป้าคิดแต่ว่าเอออยากให้อะไรที่มันแบบเศรษฐกิจมันดีขึ้นอะไรเงี้ยประชาชนทำไปแล้วให้มันได้เงินให้มันได้อะไรกลับมาบ้าง
แต่ก็อยากไอ้นี่เนาะให้เขาแบบทำได้เหมือนที่เขาหาเสียงอะ
ใช่เขา
อ่ะทีนี้ฟังเสียงชาวบ้านจากนครสวรรค์ส่งเข้าประกวดบ้างนะครับ ค่าครองชีพเศรษฐกิจไม่ดีเลยราคาสินค้าต่างๆและฝากให้สานต่อโครงการดิจิตอลวอลเล็ตด้วยเป็นความหวังของประชาชนฉันลงทะเบียนไปแล้วอยากได้อยากได้
อืม
ไอ้เศรษฐกิจให้มันดีขึ้นกว่านี้อ่ะมัน ตอนนี้มันมันแย่ทุกคนนะครับใครก็ไม่ออกมาซื้อของกัน
ช่วยดูราคาหมู
เรื่องปากท้องอะไร
เรื่องปากท้อง เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีมากเพราะว่าคนเหมือนไม่มีตังค์ซื้อ ไม่ค่อย
แล้วเรื่องเงินดิจิตอลนี่ยังมีความหวังว่าเขาจะสานต่อไหม
ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้สานต่อได้ครับ สานต่อพวกประชาชนหวัง
ยังมีความหวังอยู่
ยังมีความหวัง
ก็เรื่องเงินหมื่นเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่าทำไปแล้ว ก็รอนานก็รอได้ ครับ
โถรอนานก็รอได้นะคะทีนี้ไปดูชาวบ้านแล้วก็เกษตรกรชาวบุรีรัมย์บอกว่าก็ดีใจนะที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด สิ่งที่อยากให้นายกคนใหม่แก้ไขปัญหาคือก็เหมือนกันนะคะปากท้องชาวบ้านโดยเฉพาะเกษตรกรเขาก็สะท้อนเรื่องของยางพาราที่ราคาตกต่ำมานานแต่จำเป็นต้องกรีดกันต่อเพื่อเลี้ยงชีพกันต่อไปบางทีก็ไม่คุ้มเท่าไหร่รวมถึงอยากให้แก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรด้วยเกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักทีค่ะ
ก็อยากฝากก็อยากให้ ของ ให้มีราคาแหละของที่ชาวบ้านของเราเนี่ยนะมีราคาจ้ะ
เช่นเช่นเช่นพวกอะไร
เช่นพวกยางพาราเอ่ยมันเอ่ยอ้อยเอ่ยอะไรงี้ครับ
ครับ
อยากฝากอุ๊งอิ๊งว่าช่วยประชาชนจักหน่อยเนอะว่างี้ ให้ราคาของให้มันดีดีเสมอไป จ้ะ ประชาชนจะได้อ้าปาก กว้างๆหน่อย
จะได้อ้าปากกว้างๆคือยิ้มกว้างคือยิ้มกว้างนะคะขอนแก่นกันบ้างอดีตแกนนำคนเสื้อแดงภาคอีสานบอกอยากให้นายกคนใหม่ต่อยอดนโยบายเดิมที่ดีอยู่แล้วก็คือสามสิบบาทรักษาทุกโรคนโยบายตั้งแต่สมัยคุณทักษิณต่อมาสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาก็ยกระดับเป็นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่หรือว่าสามสิบบาท plus แต่ในมุมชาวบ้านสะท้อนว่ามันยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะก็ฝากมารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งแล้วกันอยากจะให้สานต่อพัฒนาให้มันดีขึ้นและครอบคลุมทุกพื้นที่เพราะมันจะเป็นประโยชน์มากๆต่อคนยากคนจนรวมถึงโครงการ Digital Wallet ด้วยค่ะ
เทียบแล้วนะคะโดยเฉพาะเขารอ Digital Wallet เขาไม่ต้องการให้สะดุด นะคะ ตัว Digital Wallet เนี่ย อาจารย์เข้าใจว่า นะคะมันเป็นเครื่องมือหนึ่ง ของพรรคเพื่อไทยในการที่จะฉุด ฉุดเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ขึ้นจาก จากหลุม ถ้าไม่ใช้แบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีโอกาสขึ้น แต่เราถามว่าเราต้อง
ขณะที่ภาคเอกชนจังหวัดขอนแก่นฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่แก้ปัญหาภายในประเทศสามเรื่องหลักๆนะคะซึ่งในมุมเอกชนบอกว่าทำได้ทันทีเลยหนึ่งคือแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินเกษตรกรและหนี้ครัวเรือนสองก็คือสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางที่ประสบปัญหาการแข่งขันจากทุนต่างชาติและสามคือปัญหาการทุจริตอยากให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะ
ผมก็อยากจะเรียนฝากท่านในทางในการแก้ไขนะครับ เรื่องแรกก็เกี่ยวกับหนี้สินเกษตรกร ผมคิดว่าในการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องดอกเบี้ยวงเงินธนาคารเพื่อการเกษตร หรือหนี้ต่างๆ ตรงนี้ผมว่าก็ต้องขยายออกไปให้มีผลกว้างขึ้นนะครับ ในส่วนของพ่อค้าแม่ขายซื้อมาขายไปเนี่ยหรือผู้ผลิต เอส เอ็ม อี ผมคิดว่าตอนนี้เรามีการแข่งขันไม่ใช่เฉพาะภายในประเทศละ เรามีทุนจีน เรามีทุนต่างชาติเข้ามา ก็ขอให้ท่านได้บังคับใช้กฎหมาย หรือมีการตั้งกำแพงภาษี เก็บภาษีที่ถูกต้องเท่าเทียมเพื่อการแข่งขัน เราจะได้สู้เขาได้นะครับ และในเรื่องสุดท้ายครับ ผมคิดว่าอันนี้สำคัญ ก็อยากจะให้ท่านแก้ไขเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้เป็นวาระแห่งชาติครับเรื่องนี้
อ่ะเพราะฉะนั้นมีมีโจทย์มีความท้าทาย
ค่ะ
รออยู่ข้างหน้าอีกเพียบเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม